ค่ะครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เผื่อนักเรียนคนไหนงงการตัดเลขตรงนี้เนาะ ตรงพวกนี้นะคะ ก็คือว่า การคูณเศษส่วนใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่นั้น คือ1ส่วน5คูณกับ 385 จะทำได้โดยที่นำ 1 คูณ 385 ทั้งหมดส่วนด้วย 5 ใช่ไหมคะ จะได้เป็น 385 ส่วน 5 ก็เท่ากับ 77 แต่ว่าการที่คุณครูนำมาตัดแบบนี้ เพื่อให้สะดวกนะคะ เวลาที่จำนวนตัวนี้มันไม่ใช่ 1 เนาะ มันมีค่ามากใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนี้ก็มากด้วย อย่างเช่น 10 คูณ 300เอาเป็น 15 15 คูณ 300 ส่วน 10 นะคะ นักเรียนจะนั่งคูณใช่ไหมคะ มันก็เสียเวลาเนาะครูนะคะก็เลยใช้วิธีการตัด เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องนำ 10 มาหารใช่ไหมคะ เราก็นำ 10 เนี่ยไปหารกับ 300 เลย 10 1 10 10 หาร 300 เหลือ 30 30 คูณกับ 15 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 450 จะทำให้เราทำโจทย์ได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นอันนี้เลขง่ายเนาะ 255 คูณกับ 7 ส่วน 5 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ข้อนี้นะ เราจะต้องเอา 7 ไปคูณ 255 มันเยอะใช่ไหมคะนักเรียน แล้วต้องมาหาร 5 อีก เราก็ใช้ 5 หารกับ 255 ก่อน ก็จะได้เหลืออยู่ที่ 51 ทำให้การคูณของเรานั้นน้อยลงนะคะนักเรียน ก็เหลือ 51 คูณกับ 7 นั่นเอง 51 คูณ 7 ก็เท่ากับ เท่าไหร่คะ 357 นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ